มาไก่มาได้กับหัวเข่ามาอย่างนี้เขากินไม่ได้ต้อม
เดี๋ยวเป็นมาว่าจังว่าเขาเจ้าตรวจเส้นเลือดให้
บานได้ไหมบาน
ก็มาหอดเพิ่นก็มาตรวจวันจันทร์เมื่อวานนี้ ว่าท่านรู้จักแล้ว
เจ้ของฝากเจ้ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้เรามาถึงแล้วนะจ๊ะพี่น้องขามาหอดบึงโขงหลงแล้ว สวัสดีค่ะ
ได้
แม่ไม่ย่าย โอ้ยอันนี้มาก ลงไหนว่าละสองย่าย หัวเข่าว่าหอมนี่ละมาไก่มาได้กับหัวเข่ามาอย่างนี้เขากินไม่ได้ต้อม
ใส่กล้องไม่เนี่ย
ไป ใส่ได้บอลลงลงลงสักบอลลง โอ้ย
ขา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  ขาไปก็ได้ ขาจาง นั่งรถขามันจาง ว่านี่เลยบางทางแม่มาเล่ามองแม่ลงจะใส่แมนบ่แมนน้ำมันเลยขอบ่ได้ขั้นเขามาเทียได้นี่ แม่ปลาสบาย เล่าเรา
เดี๋ยวเป็นมาว่าจังว่าเขาเจ้าตรวจเส้นเลือดให้
บานได้ไหมบาน
ก็มาหอดเพิ่นก็มาตรวจวันจันทร์เมื่อวานนี้ ว่าท่านรู้จักแล้ว
เจ้ของฝากเจ้
ใจมากเลย
เอ้ยน้องสามสาว
หักตัวเนาะ เอานี่ของฝาก
ยังล่ะโอ้ว่ากลัว
โอ้ว่าเบิ่งโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ข่อยต้อนรับไปเลยเลยนี่
ต้องมาดีจ้า
บ้านมันสูงโพดมันสูงแล้วโอ้ตรงตัวนี้ โต๊ะจุ้ยต้องนั่งที่เขาแบบนั้น อยู่ตั้งที่เขาโต๊ะมา นี่คือเฟอร์นิเจอร์ข่อยอันนี้
ใส่ปลาละจกเบิ่งแน่หลายบ่ปลา คือเป็นตาหลายแท้ปลาจกเบิ่งกันน่ะ
หลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่ ปลาสลิด มันปลาสลิดปลาสลิดพุ่นน่ะ
ปลา
งามเด้
ปลาสลิดคือตัวใหญ่เลยเฮ้ย
เออมันตัวใหญ่เด้อปลาสลิดอ่ะ ปลาสลิดอะไรเด้เด้
มึงเนี่ยนะ
เออมีแต่ตัวงามเออ
ปลาสลิดคือหลายแท้
งามปลาสลิดน่ะหลายตัวอยู่เอาไปปล่อยได้ ปล่อย
อยากเอาเมื่อให้เฮาเลี้ยงว่าซั่น
เออมันแพงเถอะเด้
ไก่คักนี่แต่สิปิ้งเมื่อแล้ว
เออปิ้งแล้ว ปิ้งกับปิ้งปิ้งลาแล้วบ่ปิ้งปิ้งไปเรื่อยๆอยู่ เชิญมาอยู่อยู่อยู่ผู้พิการเองนะ
มุ้ย กำลังสู
ลุงสวัสดีค่ะ เอาไอ้แดงต้นมาเป็นพะลุงสวัสดีค่ะ คือพ่อยี่หอมบ่หลานพ่อยี่หอม
แดงบ่แดงสวัสดีจ้า
คือไง
หลานพ่อยี่หอมคือพ่อยี่หอมบ่
อ้วนอยู่ตลาด
จะอ้ายแหม่ อ้ายไอ้นี่
แล้วก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้แหละ อ้าว
ปลาสลิดแม่ก็หลายเลยนะ อยากงุ่มแน่
ห่วย
สู้เบิ่งแน่หนีสู้เบิ่งป่าแน่พุ่น
จะไปสู้เบิ่งมัน
สู้เบิ่งเห็นบ่
หลายค่ะ
แล้วอ้วน
อยากลงไปงุ่มแน่เนาะก็เป็นตะมวน
อย่าว่าลงไปงุ่ม
เบิ่งดิหนีหนีหนีนั่น
อุ้ย
อันยานข่อยฮ้อน อันยานข่อยฮ้อน หลายฮักขาดแล้วสั้นเนาะ
โอ้โห อะไรนะ
เอาเขาเจ้าขันไว้เด้อเฮ้ย เห็นว่ามันขันไว้ มันขันไว้พุ่น มันเอาเทละฟอง เฮ้ย เบิ่งปลาดุกแน่ละพุ่น
ปลาหลายค่ะ
สะออนปลา เธออย่ามาเบิ่งตัวปลาสลิด ฮะ อยากลงเจ้าก็ลงตัว
เฮ็ดมามือเดียวว่างเขาแล้วมือเดียวนี่
ระวังโตปลาสลิดที่ล่ะ
เออคนเทศคนแบ่งให้คนโสดหกไร่ให้ เออ
ผมที่ล่ะโตปลาสลิด
วันสลิดบางบัวเนาะ วันปลาสลิดขายอันนี้แล้วมันไหม ตัวงามเนาะ
ตัวงามตัวละกล้อง
รู้ว่ามันปลาเขาจะเอาเลี้ยงขายไหม
มันแพงไว้
ปลาสลิดบ่
เออเขาจะเอาเนี่ย เขาจะเอาเลี้ยงขายรถ ตัวนี้ครับ
เอาบักทุเรียนลงมาหน่อยพี่ใหญ่ เอาถือซื่อๆ เนาะ บรรยากาศดี ปาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ตอนน้อย ตอนน้อยไปเบิ่งบรรยากาศเฮา
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศ
บรรยากาศดี บรรยากาศดีดีนะ ใกล้ห้วยใกล้หนอง ทำแม่หน้าเฮานี่ทางสูบหดหญ้าให้งัวเนาะ
อันนี้ก็แบบป้าหญ้า ปลูกหญ้าขึ้น
กันไป ก็กันไปตัวนี้
เพิ่นกัน เพิ่นเอาเป็นล็อก เห็นบ่ เพิ่นเอาเป็นล็อก เป็นล็อก
แม่นบ่ มันบ่ได้ ว่ามันคือสิบ่ถมมาแล้วอะ เราสูบบ่หลายหม่องแล้วตัวนี้ หม่องนี้ หม่องนี้มันหลายเทื่อสูบ
เพิ่นกันเอาเป็นล็อก เป็นล็อก คุณทั้งคุณทั้งเมืองมาทั้งคุณ ทั้งคุณมันต่อคลองทั้งนี้มันสุด
หน้าเราสูนหอดใส่แม่
เราสูบสามเทื่อตัวนี้
อาจสิฮอดบึงตัวของเรา
เราสูบหลายเทื่อแล้วนี่ เป็นล็อกเป็นล็อกเลย สามเทื่อแล้วสูบ หม่องนี้ หม่องนี้ หม่องพุ่น แต่ว่าบ่หลาย มันคือสูบหลายก็ทำนี่นี่ ทำนี่มาป่ะ นี่หลายเทื่อแล้ว บรรยากาศดีเนาะ หัวนอนอยู่หน้าพี่เดียวข่อย
บรรยากาศดีมากนะคะ
มันต้นนี้ข้าวโพดบ่ เห็นบ่น่ะ
อุ๊ย รู้แล้ว
แม่นบ่ข้าวโพดบ่
เราจะขอหมากปาล์มพวงหนึ่งเอาไปให้นก
เมื่อยลูกว่ะ
ให้กระรอกกับให้นก
กระรอกมันกินดีก็ยัง
แต่ว่ามีหนามปักแท้ๆ เลยนี่ นี่หนามซุ่มนี่ปักคนแท้ๆ เลยนี่ สิขอเพิ่นจักแซงอยู่นี่ เอามาให้นกแก้ว
นกแก้วก็มา มันกระรอกก็กินดี
บรรยากาศดีมากนะคะ พี่น้องคะ โอเค พี่น้องเรามาถึงแล้ว พาคุณแม่มาหาคุณป้า เอื้อยน้องมาหอดกันกับกอดกันโลดพี่น้อง คือพ่อ ใครแน่ตาเฮาเนาะ เฮาบ่ได้แยกกันอยู่เนาะ
แยกที่ละ
เฮาอยู่นำกันอยู่
ไปเอาล่ะ
บ่ได้อีก บ่ได้อีก
ไปที่ละหมู่
บ่ได้อีก
ไกลล่ะ เก่ากันเป็นอยู่ข้างกันจักโล
นี่
500 เมตร
ไกลอยู่นี่
กลับไปอยู่บ้านยาที่ล่ะ <laughs> โอเคนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีมากจ้า